สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปส่องความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Vietnam กันสักหน่อย หลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยมีแฟนบอลของพวกเขาหลายคนได้ออกมาคอมเมนต์ถึงโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หลังจากที่ทีมชาติ Vietnam นั้นประสบความสำเร็จในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่ประเทศ ยู เอ อี และกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบที่สามได้เป็นครั้งแรก โดยที่พวกเขาได้มองว่าโค้ชซิโก้นั้นได้มีส่วนในการปลุกปลั่นนักเตะทีมชาติ Vietnam ให้มีความแข็งแกร่งขึ้น หลังจากที่เจ้าตัวได้เข้าไปคุมทีมฮองอันยาลายในศึกวีลีก โดยจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฟนบอลชาว Vietnam ได้ออกมาคอมเมนต์ถึงโค้ชซิโก้ในครั้งนี้ก็เพราะว่าทางสื่อเหงียนได้มีการตีพิมพ์ข่าวของโค้ชซิโก้ที่ได้มีการโพสต์คลิปภาพของนักเตะฮองอันยาลายที่ติดทีมชาติไปในครั้งนี้ พร้อมกับข้อความแสดงความยินดีกับความสำเร็จของทีมชาติ Vietnam และก็กุนซือพัค ฮังซอ ซึ่งตรงนี้แฟนบอลที่นั่นเขาจะมีคอมเมนต์ถึงโค้ชชาวไทยของเราหลังผลงานที่ดีในการคัดบอลโลกในครั้งนี้ของทีมชาติ Vietnam อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยชาว Vietnam คนแรกได้คอมเมนต์ถึงโค้ชซิโก้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชัยชนะของทีมชาติ Vietnam ผู้เล่นจากทีมฮองอันยาลายสามารถยกระดับขึ้นมาอย่างมากในมือของคุณ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่าเหล่าผู้เล่นที่ถูกสอนมาโดยโค้ชเกียรติศักดิ์นั้นเล่นกันได้ดีมากเลย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ผู้เล่นของคุณนั้นยอดเยี่ยมมากเลย ขอบคุณมากนะซิโก้ ในขณะที่คนต่อมานั้นได้มากล่าวว่าได้โปรดให้ผมพูดคำว่าขอบคุณสำหรับอะไรที่คุณได้ทำให้กับทีมฮองอันยาลายแล้วก็ทีมชาติ Vietnam ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวด้วยว่า ขอบคุณนะซิโก้ คุณคือผู้ช่วยโค้ชแบบเงียบๆของมิสเตอร์พาร์ค ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ฟุตบอล Vietnam นั้นโชคดีนะที่มีโค้ชพักและก็ยังคงมีโค้ชซิโก้ของไทยด้วย ที่ช่วยให้ทีมนั้นมุ่งตรงไปสู่ฟุตบอลโลก ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคาดหวังครับว่า ผมปรารถนาให้เกียรติศักดิ์นั้นเป็นชาว Vietnam เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ผมเสนอให้มีการแปลงสัญชาติโค้ชคนนี้ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าขอบคุณโค้ชซิโก้ที่ได้ทำให้นักเตะจากทีมฮองอันยาลายนั้นเก่งขึ้นมามาก และก็มีประโยชน์ต่อทีมชาติ Vietnam ขอขอบคุณจากใจจริงๆจากชาว Vietnam ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ขอบคุณโค้ชสำหรับการทำงานที่หนักของคุณทั้งหมดที่ได้สร้างทีมฮองอันยาลายที่แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ทำมันน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ต้องขอบคุณท่านประธานดึกที่สร้างสภาพแวดล้อมในการฝึกซ้อมระดับท็อปให้กับเรา ขอบคุณกลยุทธ์ของมิสเตอร์พักด้วยที่นำมาสู่ความสำเร็จของเรานับตั้งแต่ฉางโจว และในตอนนี้เราก็ต้องขอบคุณโค้ชเกียรติศักดิ์ที่ช่วยรักษาและก็จุดไฟให้กับผู้เล่นจนสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอล Vietnam ได้ ขอบคุณนะพ่อมดพักและพ่อมดซิโก้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงกุนซือชาวไทยของเราว่า ผมมองว่าโค้ชเกียรติศักดิ์เนี่ยถือว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์เลย ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของเขานั้นดีมากแล้วก็เล่นกันด้วยความมุ่งมั่น ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองถึงโค้ชซิโก้ว่า มันจะดีเลยถ้าคุณสามารถได้รับสัญชาติ Vietnam ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวไปอีกว่าเกียรติศักดิ์ควรจะได้รับสัญชาติ Vietnam เมื่อใดก็ตามที่โค้ช Vietnam นั้นเปลี่ยนแปลงไปจากมิสเตอร์พาร์ค ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่า เขาจะต้องเป็นคนที่มาเปลี่ยนแทนตำแหน่งของโค้ชพักในภายหลัง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาตอกย้ำในเรื่องนี้อีกด้วยว่า นี่คือโค้ชของทีมชาติ Vietnam ในอนาคต ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ขอบคุณนะโค้ชคุณได้รับแข้งให้กับผู้เล่น Hoang Anh Gai Lai จนสามารถเล่นกันได้ดีมากคุณยอดเยี่ยมมากเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่าผู้เล่นจากทีม Hoang Anh Gai Lai ทั้งหมดล้วนมีคุณภาพมากเลยในทีมชาติ ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความคาดหวังแล้วว่า ผมหวังว่าโค้ชเกียรติศักดิ์จะสามารถฝึกสอนเด็กๆให้บินไปได้ไกลขึ้นไปอีกเพื่อที่จะเป็นแขนที่ยื่นมาช่วยมิสเตอร์พาร์คขอบคุณนะโค้ช ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบสไตล์การคุมทีมของโค้ชซิโก้กับโค้ชพักจากเกมนัดล่าสุดว่า แมตช์ที่แล้วกับทีมชาติมาเลเซียผมคิดว่าถ้าเป็นคุณเกียรติศักดิ์คุมทีม Vietnam จะเล่นเกมบุกแบบเต็มที่โดยไม่เล่นแบบเน้นเกมรับอย่างนั้น เราแข็งแกร่งกว่าแล้วก็เหนือกว่าทีมชาติมาเลเซียทำไมเราต้องเล่นแบบเกรงกลัวด้วย มาที่แฟนบอลชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้ที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงกุนซือชาวไทยของเราว่า ขอบคุณโค้ชเกียรติศักดิ์สำหรับการปลุกปั้นผู้เล่นทีมของอัญญาลัยให้มีคุณภาพมากสำหรับทีมชาติ Vietnam ในอนาคตถ้าหมดยุคของโค้ชพัค ฮังซอแล้วก็หวังว่ามิสเตอร์เกียรติศักดิ์จะสามารถมาเป็นโค้ชให้กับทีมชาติ Vietnam ได้เช่นกัน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นบางเรื่องราวความคิดเห็นจากบางมุมมองของแฟนบอลชาว Vietnam ที่มีถึงโค้ชซิโก้ในประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆกันในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ